ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แชร์ประสบการณ์กันเรื่อง ในหัวข้อเรื่องการคิดค่าเสื่อมนะครับ ภายหลังการตีราคาใหม่แล้วนะครับ ค่าเสื่อมนะพอตีราคาใหม่สมมติเราตีเพิ่มนะค่าเสื่อมมันจะเพิ่มขึ้นนะครับพอค่าเสื่อมเพิ่มขึ้นก็เป็นค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยในการตีราคาเนี่ยในหมวดของ PPE เนี่ยนะครับ มันจะมีส่วนเกินทุนจากการตีราคาใหม่เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ที่ OCI ก็คืออยู่ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในส่วนของ equity คือส่วนของทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ส่วนของทุนตรงนั้นเนี่ยพอเวลาเราตัดค่าเสื่อมออก ในส่วนของทุนก็ต้องตัดค่าเสื่อมออกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น 2 ประเด็นด้วยกัน ก็คือเราจะตัดค่าเสื่อมทยอยตัดเป็นปีๆจนค่าเสื่อมจะหมด หรือเรารอค่าเสื่อมหมด แล้วเอาคาไว้ใน OCI นั่นก่อน แล้วค่อยไปตัดล้างทีเดียว นะครับ ตอน อายุการใช้งานเนี่ยมันหมดอายุ นะครับ ตรงเนี้ย มีความพิเศษนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วหนังสือ ในสภาวิชาชีพเขาจะมีนะครับ แนวทางการปฏิบัติ การลงบัญชีนะครับ ถ้าเป็นป.ตรีนี่ไม่ค่อยมีหนังสือเขียน นะครับ ถึงการตีราคาค่าเสื่อมภายหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ลองกำหนดมานะครับ ว่าสมมติว่าเรามามี PPE นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ผมบอกเป็นเครื่องจักรแล้วกันนะครับ มี book value อยู่นะครับ book value เนี่ยราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมเนี่ยอยู่ที่3ล้าน นะครับ แล้วก็ มีซากนะครับ มูลค่าคงเหลือนะครับ มีซากอยู่ประมาณสัก200,000นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน็ตเนี่ย เน็ตนะมันจะเหลืออยู่ที่2.8 ล้าน net book value เนี่ย book value สุทธินะครับ net มันจะเหลือที่2.8 ล้าน สมมุติว่าค่าเสื่อมเนี่ยมันมี ค่าเสื่อมเนี่ย นะครับ7ปี นะครับ7ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเสื่อมราคาที่เป็นค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ย ต่อปีนะครับ แล้วเรา2.8 ล้าน หาร7นะครับ ก็ตัดค่าเสื่อมอยู่ปีละ400,000ถ้าผมมาตีใหม่นะครับ ถ้าผมมาตีใหม่ ตีราคาใหม่นะครับ หมอเมฆใหม่ คือการตีใหม่เนี่ย นะครับมันต้องตีหลังจากที่เราได้ PPE มาแล้วนะ พอได้ PPE มาแล้วเนี่ยเรา จะลงบัญชีในวิธี Cost DP Impair ก็ไม่ต้องตีใหม่นะครับเพราะว่า PPE ยังไงก็ใช้ในการดำเนินงานอยู่แล้วเขาก็ไม่ซีเรียสหรอกนะครับแต่ถ้าเราอยากจะตีใหม่นะครับเราก็ต้องเอาราคาใหม่ตีลบด้วย DP แล้วก็ลบด้วย Impair นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบุ๊กใหม่สมมุติว่า ผมตีขึ้น 600,000 ก็เป็น 3.6 ล้าน หักค่าซาก 200,000 ก็เป็น 3.4 ล้าน หารด้วย7ปี หารด้วย7ปี นะครับ ค่าเสื่อมเนี่ยมันจะเป็นปีละ 485714 นะครับอันนี้คือค่าเสื่อมต่อปีนะครับจะเห็นว่าค่าเสื่อมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับค่าเสื่อมมันตัดเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นะครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ย นะครับมันก็เป็นส่วนของ พอเวลามันตีขึ้นเนี่ยนะครับA E และก็ L L อยู่ตรงนี้นะครับ E อยู่ตรงนี้อันนี้ equity ตีขึ้นเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ มันจะตีจาก3 ล้านใช่ไหม มาเป็น3.6 ล้านเนี่ยไอ้ PPE ตรงเนี้ย ไอ้ตัว600,000เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ OCI ตรงเนี้ย600,000เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันหักค่าเสื่อม7ปี นะครับไอ้ตรงเนี้ย OCI ก็ต้องหักค่าเสื่อม7ปีไปด้วยโดยปกติ ไอ้ OCI มันไม่ใช่ว่าหักค่าเสื่อมนะครับมันก็ต้องเอาไอ้600,000เนี่ย หาร7เนี่ยนะครับ วิ่งเข้าไปที่ RE นะครับ แล้วแต่มันต้องคิดต่อปีไง มันต้องคิดต่อปีแล้วมันต้อง นะครับเมื่อตัดค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรามาดูในตรงเนี้ย ในงบกำไรขาดทุน ใน PL เนี่ย ในงบกำไรขาดทุนเนี่ย รายได้คชจ.ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมันเพิ่ม นะครับพอค่าใช้จ่ายมันเพิ่ม เขียนงี้มันไม่สวยเนาะเอา PL งี้ดีกว่า PL รายได้ XX หักคชจ. XX ตรงเนี้ยนะมันเพิ่มนะครับทำให้กำไร เนี่ยมันก็เลยลด นะครับกำไรมันเลยลดมันก็จะต้องไปวิ่งกำไรเนี่ยพอเวลาเขาปิดบัญชีเนี่ยเขาจะไปวิ่งเข้า RE ไงครับ มันจะไปวิ่งเข้ากำไรสะสมนะครับกำไรสะสมมันก็โดนชดเชยโดยที่ว่ามันตัด OCI เนี่ย บางส่วนเนี่ยไปชดเชยกันมันก็จะพอดีกัน มันก็เหมือนกับตัดค่าใช้จ่ายนี้สูงขึ้น กำไรก็น้อย พอกำไรน้อยปุ๊บมันวิ่งเข้า RE น้อยแต่มันโดนชดเชยจาก OCI มาเนี่ย เข้า RE อ่ะส่วนหนึ่ง ก็เลยไอ้ RE เนี่ยก็เลยกำไรสะสมเนี่ยก็เลยได้ตังค์อยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนของ OCI ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนของ PL ส่วนหนึ่งนะครับ มันจะวิ่งเข้าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันอ่านยากก็ไม่ต้องไปดูนะครับ PL รายได้หักค่าใช้จ่ายเป็นกำไรค่าใช้จ่ายเยอะกำไรน้อยปุ๊บวิ่งเข้า RE น้อยแต่เราได้ OCI มาแทน เพราะว่ามันมี OCI ที่จะต้องตัดถ้าเรามาดูค่าเสื่อมตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าค่าเสื่อมเนี่ยตัดเป็นค่าใช้จ่ายเดิมเนี่ยอยู่เท่านี้ นี่ค่าใช้จ่ายใหม่ ก็คือเท่านี้ เราคิดง่ายๆเลยนะครับ ตัดเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยของเดิมเนี่ยกับของใหม่เนี่ย มันต่างกันอยู่ที่ 85,714 อันนี้ก็คือตัวที่วิ่งเข้า OCI ต่อปี ถ้าเราเอา485,714 ลบ 400,000 นะครับส่วนต่างตรงนี้นะครับ มันก็คือส่วนต่างที่จะไปตัด OCI ต่อปี คือหลักการนี้ สมมติว่าอันเนี้ยมันจะเป็นปีสมมติว่าปีเป็นปี x 0 x 1 x 2นะครับนี่เป็นปี x 3นะครับ ปี x 3ไปถึงปี x 9นะครับ ผมก็จะเดบิต ค่าเสื่อม ราคา นะครับเพิ่มขึ้นก็เป็น 485714 ใช่ไหมครับ แล้วก็เครดิต ค่าเสื่อม ราคาสะสม อาคารอะไรก็ได้ขีด OCI นะครับ ค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันต้องวิ่งเข้า PL อยู่แล้วนะครับค่าเสื่อมราคาสะสมขีดอาคาร หรืออะไรก็ตามล่ะที่เราที่ดินหรืออะไรอุปกรณ์ 485714 นะครับ อันนี้มันก็จะตัดเข้าค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันตัดเข้า PL อยู่แล้ว นะครับ ตัดเข้าค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยปึ้งตรงนี้มันจะวิ่งมา ตรงนี้มันจะวิ่งเข้ามานี่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ นะครับมันทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงเมื่อก่อนมันตัด 400,000 เองมันมาตัดเป็น 480,000 กำไรต่ำพวกวิ่งเข้า RE นะครับ ส่วนไอ้ RE เนี่ยมันชดเชยด้วยอย่างนี้ก็จะเป็น DR ค่าเผื่อ ไอ้ส่วนเกินเนี่ย ส่วนเกิน จากการตีราคา สินทรัพย์ ขีด OCI นะครับ มาอยู่ที่ 85714 นะครับ อันนี้คือต่องวดนะครับ ต่อ x3 x4 x5 เหมือนกัน อันนี้ตัดแบบเส้นตรงนะครับ แล้วก็เครดิต นะครับ RE กำไรสะสม 85714 ง่ายไหม อันนี้คือง่ายๆเลย ก็คือตัดค่าเสื่อมเยอะขึ้นเป็นค่าใช้จ่าย แต่โดนชดเชยใส่ RE เข้าไปตรงนี้ นะครับ RE เนี่ยต้องใส่ด้านขวานะครับ ส่วนของทุนกำไรสะสมเพิ่มขึ้น เท่านี้ เพราะฉะนั้นดิฟกันจริงๆแล้วเนี่ยในกำไรสะสมเนี่ย ก็จะประมาณ 400,000 เอ้ยดิฟกันจริงๆก็คือมีค่าใช้จ่าย 400,000 นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันหักเราไม่รู้หรอกว่ามันต้องหักไปได้ก่อน แล้วมันก็วิ่งเข้าไปนี่นะครับ ตรงเนี้ยแต่ได้ชดเชยมาเข้า RE เนี่ย 85,714 นะครับ นะมันก็จะวิ่งไปอย่างนี้นะครับ การตัดค่าเสื่อมแบบเส้นตรง โอเค ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีอีก นะครับ ถ้าเกิดว่า มันเกิดขายขึ้นมาหรือว่ามันอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างสภาเขาก็ยกตัวอย่างมาประมาณว่า ยกตัวอย่างมาประมาณว่า จากแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า ซื้อเครื่องจักรมาในราคาทุน 4.2 ล้าน ประมาณมูลค่า 200,000 อายุการใช้ประโยชน์ 10 ปี ปีที่ 2 มูลค่าที่ทำ 360,000 ก็คือตัวเนี้ยตีราคาใหม่เนี่ยไอ้ 3.6 ล้าน นะครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิปต่อไปดีกว่านะครับ